กราบสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับลูกพระเจ้าตากนะครับ ยามแลงๆ สี่ซุมื้อนะครับนะ ประมาณนี่แหละ 4 โมง 5 โมงแลงเป็นต้นไปนะครับนะ หลังจากเสร็จงานก็มานั่งเฮ็ดกับข้าวกินครับ มื้อนี้ได้ต้มตีนงัวจิ้มแจ่วนี่ครับ กีบตีนงัวนะ มันเขาเลาะแต่กีบมันมาครับ มาขาย เลาะแต่กีบมัน มันก็สิเหนียวแน่ครับ เพราะว่าผมบ่ได้ต้มให้เปื่อยนะ เพราะว่าผมสิเอาไปเฮ็ดส้มผัก คั้นส้มผักใส่ตีนงัว ก็สิคั้นส้มผักเบิดก็คือหลายโพด ก็เลยมากินก่อน ไอ้พวกนี้พอเอาไปคั้นน้ำที่ น้ำกรุบๆ ดีมาก ซื้อมากิโลหนึ่ง ถ้าคั้นส้มผักเบิดคือสิกินบ่เบิดดอก <laughs> ก็เลยแบ่งมากินข้าวกันครับ แต่พวกไอ้ที่ออกดำๆ มันสิเหนียวนะครับ ถ้าไปเฮ็ดห่อส้มแล้ว แต่พวกขาวๆ นี่สินุ่มดีมากเลย ยำกรึบๆ ดีมาก ผมว่าคันสายเหล้ามาเจอเนี่ย บ่ได้ทอสมครับ ยำเบิดอีหลีแหล้ว แซ่บอีหลีครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกดำๆเนี่ยมันสิกึดๆดีแต่ว่าแบบพอไปเฮ็ดห่อส้มแล้วมันสิเหนียวครับ บ่ได้ซอยไว้ มีคนเคยบอกว่า เงินมันลอยอยู่ในอากาศซุมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดเราสิคว้าเงินมันลงมาในใส่กระเป๋าเราได้ใส่ในบัญชีเราได้ มันเป็นแม่นอีหลีนะครับบางคนก็สามารถคว้าลงมาได้เป็นล้านบางคนก็สามารถคว้ามาได้หลักหมื่นหลักพัน ก็มีครับ <laughs> นะเข้าใจว่าเงินมันลอยในอากาศก็คือพวกขายของออนไลน์นี่แหละ คือขายของออนไลน์เราเฮ็ดจั่งใดเราสิดึงเงินนั้นลงมาได้นั่นน่ะนะครับ เพิ่นเว้าก็ถูกของเพิ่นอีหลี แต่พวกดำๆยำดีอีหลีครับ แล้วเสียดายบ่ได้หั่นมัน ผมว่ามัน กรอบๆดี แต่พอไปคั้นส้มแล้วพวกดำๆนี่เหนียวได้บัดเนี่ย สลับกัน มื้อนี้เป็นมื้อที่โชคดีเลยนะ <laughs> เพิ่งออกเวรมาเมื่อเช้านี่ครับเมื่อวานไปเข้าเวร ออกเวรมา ขายต้นกล้วยได้ต้นหนึ่ง ต้น500 500ก็เอาครับปลูกทิ้งไว้ซื่อบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ตอนแลงมาก็ไปส่งไก่อีกขายไก่ได้2ตัวอีก โชคดีเลยปกติบ่เคยขายได้เลยหรอก <laughs> ต้นกล้วยสิ เศรษฐกิจบ่ดีช่วงนี้ครับ คนก็บ่ค่อยได้ใช้เงิน พยายามเก็บพยายามประหยัดกัน อันนี้ต้มแค่ 40 นาทีซื่อนะครับ ก็บ่ให้มันเปื่อยหลาย เพราะมันเฮ็ดคั้นส้ม เจอดอกนี้เข้าไป โอ้โห มันตอนใหญ่พอมันเมื่อกี้ อันเดียว สงสัยมื้อนี้ต้องเป็นเมนูข้าวต้มแน่นอนครับ ปวดแข้ว <laughs> แซ่บสุดยอดเลย <laughs> เอาละ คำก่อน เหนียวอยู่ครับ แต่ว่าแซ่บ ยำไปเพลินดี แห้งยำแห้งแซ่บเลยครับ <laughs> แซ่บอีหลี เอานะครับ เดี๋ยวจะไปจบคลิปจ้าแค่ข้าได้ยำอยู่ โอเค ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ พบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ